สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ช่องAunpun Channel ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำ
ฉีกแปะกระดาษนั่นเองค่ะ
ฉีกแปะกระดาษ
วันนี้นะคะก็มีคนนำก็คือแม่อ้อม
เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลย วันนี้เรามีอุปกรณ์อะไรมั่ง กระดาษสี
สีแล้วก็กระดาษที่วาดรูปซานตาคลอสนั่นเองค่ะ
นี่เห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่นะคะ รูปซานตาคลอสค่ะ มา
แล้วก็นี่ค่ะกาวที่ปันซื้อมาใหม่เต็มขวดเลยเดี๋ยวมันกาวมันใส่ด้วยนะคะ
แล้วก็อุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้าน มีสำลีด้วย เอาไว้มาทำหนวดซานตาคลอส
นวด
อันนี้ แม่อ้อมก็มา ช่วยพี่อันปัน เริ่มกันเลยซานตาคลอส เราก็ต้องเริ่มจากสี
แดง
เราฉีก เราฉีกแล้วเราก็แปะ ฉีกแปะ จะฉีกแปะ ฉีกแปะ
เองได้เมื่อกี้หนูเปิด
โอเค
อุ้ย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 
ทีละนิด โอ้ หยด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 
ไม่ได้หรอก
ทีละนิดค่ะ หยดแล้วค่ะ
ทำอะไรดี
แปะตามรูปเลยค่ะ แม่อ้อมช่วย
ทำหนูเหรอ
เอานี่ลองค่ะ มันเลอะนะคะ
ใช่ค่ะเลอะมือพี่ปันไปแล้วค่ะ อุ้ยน้ำมัน ปันจะทาต่อนะคะ หัวจางคิดตูตูจะตูจะตูจะตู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 
อารมณ์ดี
อารมณ์จริงๆแล้วก็จิ๋วหลิวเลย
อย่าบ่นนะ
กระดาษนี่
แล้วก็เปะ ที่บ้านมีหมา
แล้วมีกระต่ายด้วยนะคะ
พี่อันปันจะมาทำคลิปเปิดตัวสมาชิกใหม่
คือกระต่าย
อย่าเรา อย่าเพิ่งเฉลยสิ
ไม่บอกนะคะ
ไม่ทันแล้วค่ะ ไม่ทันแล้วใช่ไหมคะ
เอาสีเขียวทำไมอ่ะ
ตรงไหนก็ได้แล้วแต่เรา พี่ปันก็พูดกับเพื่อนๆบ้างสิ
ตอนไหนแม่มือเลอะแล้วตอนนี้มือเลอะแล้วค่ะ
ตอนนี้ถึงไหนแล้ว ได้แค่หมวก
มีหยดซะเลย มีหยดซะเลยอุ้ยแค่ชิ้นเดียวก็ได้แล้ว <laughs> แค่ชิ้นเดียวก็ได้แล้ว ต่อไปนะคะพี่ปันจะแต่งก็คือ ตรงนี้นะคะ แบบว่าเป็นตรงกางเกงนะคะ สีแดงนะคะ นี่หยดกาวแล้วนี่ กาวมันใสนะคะเพื่อนๆน่าจะมองไม่เห็น แต่ว่าตอนแปะเนี่ยไม่ได้เลย ว่านะคะ วิธีที่ง่ายก็คือพี่ปันว่า
ใช้จินตนาการของตัวเองเลย เราจะแต่งแบบไหนแล้วแต่เราเลย
นี่เอาทาลงไปเลย จบค่ะท่านผู้ชม เพื่อนๆน่าจะคิดไม่ได้ซิ
ตรงนั้นคืออะไรตัวคือถุงไม่ใช่เหรอ
อะไร
หนวดซานตาคลอสอยู่ตรงนี้
เป็ดตรงนี้ด้วย
เราไม่ฉีกเอาเหรอ เราแปะเราเลยเหรอ <laughs> มาดูกันใกล้ๆเลย โอ้โห ถึงไหนแล้ว โอ้โห นี่นะคะ ซานตาคลอสของพี่ปันค่ะ <laughs>
หนวดสีอะไรก็ไม่
วันนี้แม่อ้อมก็มาแค่เป็นตัวประกอบ นั่งเป็นกำลังใจให้เขาเฉยๆนี่ค่ะ ภาพซานตาคลอสของเราวันนี้นะคะ ฝีมือพี่อันปันนะคะ อ้าว พี่อันปันโชว์เพื่อนๆดูเลยค่ะ โอเค อันนี้คือ
ซานตา
ซานตาคลอส
คลอ สแต่ดูด้านหลัง
ไหนๆดูใกล้ๆสิคะ มาดูใกล้ๆค่ะ โอ้โอ้ยกค่ะ
อยู่ไหน
โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ เราก็สนุกกับการฉีกแปะ
กระดา
กระดาษ
ษ
พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเรา
วันนี้นะคะก็สนุกมากเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ปันจะทำคลิปอื่นให้น้องๆดูกันนะคะ ช่อง Aunpun Channel นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด
ไลค์ กดแชร์กด
แชร์
Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย สวัสดีค่ะ